เดี๋ยวมาเดี๋ยว อะไรนะ ใช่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  เราคุยเลข7อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราพักเบรกหน่อยหนึ่งเพราะว่า น่าจะได้อยู่เลข7อีกสักครึ่งชั่วโมง ใครมีเลข7บ้างในนี้มีเยอะไหมเลข7นี่3 4 7โอ้โหอันนี้3ตัวคุณขนอง คุณขนองไหนโอ้นี่ขนองไหม19710817347เจอแล้วอันนี้ก็เหมือนกันคุณพรทิพย์นะ7447 347เยอะเลย ใครมี7เยอะที่สุดอ่ะ นี่ก็7โอเคนะดูของตัวเองนะแต่มาไม่ดูละ1977 77มีไหมในนี้มี77ไหม คุณรถหรือว่าใครที่77เยอะ โอ้ทำไมมาเรียนนี่มี7เยอะเลยโอ้นี่1977เห็นไหม คุณเวน ไม่ใช่คุณเวนคุณแวน นะ อ๋อคุณแนนเนาะเลข7ใช่ไหม ไม่ใช่คุณเวนคุณแนนคุณแวนนะ แต่มาคุณเวนเปลี่ยนชื่อให้เขาหมดเลยใครกลับไปนี่นะได้ชื่อใหม่ทุกคนเลยนะได้ชื่อใหม่ทุกคนเลย อ้าวเลข7เลข7เป็นตัวแรกของอะไรนะ ตัวแรกของวิญญาณ เรามาคุยความหมายเลข7กันเลขพูดถึงเลข7นี่เรานึกถึงอะไรก่อนเนาะถามมาตอนนี้ lucky นี่ lucky seven ถ้าใครอยู่ต่างประเทศเนี่ย 7-Eleven lucky seven 7-Eleven อ๋อจำได้7-Eleven นะโอเคมีอะไรอีก สวรรค์ชั้น7สวรรค์ชั้น7มีคนกระซิบสวรรค์ชั้น7ไอ้สวรรค์มีชั้น7อ่ะ
นี่แหละครับเดี๋ยวได้ไปมั่ง
ที่เราไปจุดธูป16ดอกอะอะไรนะ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน
แต่เขาชอบชั้น 7เขาขึ้นบ่อย
เขาขึ้นบ่อยชั้น7ขึ้นบ่อยใช่ไหมอ้าว1อาทิตย์มีกี่วัน7วันใช่ไหม ลุงมีกี่สี7สี แล้วก็อะไรนะดาวลูกไก่7ลูกไม่ใช่เมื่อกี้เห็นนะ7วันอันเลข7เนี่ยเขาว่าเป็นเลขอะไรนะ เลขเทวดาเลขอะไรนะเขาว่าเทียนสู้เทียนสู้เนี่ยเลขสวรรค์ เทียนสู้เนี่ยเป็นเลขสวรรค์มันจะเป็นเลขที่อะไรนะมีโคชมาร์ก ตาม ในนี้อย่างกับแม่ชีเห็นไหมแม่ชีศึกษาพุทธประวัติมาแล้วว่า พุทธเจ้าเราคลอดปุ๊บเนี่ยก้าวได้กี่ก้าวนะ ทำไมไม่ก้าวก้าวที่8อ่ะก้าวที่8นี่จะเป็นก้าวก้าวไปปุ๊บล้มกระลุบตุ๊บตับเลยหรือว่าไงนะมีบัว7บัวแล้วก็ก้าวได้7ก้าว แล้วท่านเห็นไหมท่านคลอดมาปุ๊บแล้วเดินได้7ก้าวแล้วก็อะไรนะ ไม่ใช่ชูนิ้วมือ ชี้นิ้วขึ้นเหนือขึ้นฟ้ากับอะไรนะชี้บนดินเลย และปฏิญาณตนว่าเป็นไงนะ พูดว่าไงใครจำได้ อันนี้ว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดอ่ะไม่ใช่ยังไม่ตรงเท่าไหร่อ่ะแม่ชีพระเจ้าเป็นอะไร จำไม่ได้
เราเป็นหนึ่งเดียวในโลก
ไม่ได้สอนนักธรรม
เราเป็นหนึ่งเดียวในโลก
เราเป็นหนึ่งเดียวในโลกอันนี้ก็ยังไม่แม่น ก็แล้วภาษาชาวจีนว่าอาตมาจำแต่ภาษาจีนได้คือว่าเทียนซักทันช่างเทียนเสียอุลุพอคือว่าอย่างกับอันนี้พูดตรงๆคือว่าเขาเป็นทั้งหนึ่งเดียวจักรวาลด้วยนะหนึ่งเดียวในโลกแล้วก็เป็นอะไรนะทั้งดินทั้งฟ้าเลยเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยและอีกอันหนึ่งนี่ไม่ใช่บางคนก็มันมีหลายศัพท์หลายความหมายนะบางคนก็ว่า ท่านปฏิญาณว่าชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายแล้วจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วเพราะท่านเวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ย500กว่าชาติแล้ว แต่ชาตินี้ขอจะเป็นชาติสุดท้ายแล้วจะไม่เกิดแล้ว เลยเป็นขอเป็นพุทธเจ้าเห็นไหมเดินได้7 ก้าวโพชฌงค์7แล้วเห็นไหมตอนที่ท่านเสด็จออกมาปฏิบัติธรรม6 ปีแล้วไปนั่งใต้ต้นโพไปนั่งกี่วัน ก็7 วันอีก เอ๊ะทำไมมันมีอะไรเกี่ยวกับเลข7เนี่ย ฮะ อาทิตย์ละ7วันนั่นน่ะ7 7 49แล้วคนจีนเวลาตายอ่ะเขาจะทำบุญทุก7วัน7วันจนถึง49วัน7 7 49ครบบางทีถ้ามีตังค์เยอะเนี่ยทุก7วัน7วันเขาจะทำโอ้โห วัดอาตมายิ้มเลยนะถ้าอะไรนะ คนยิ่งคนอายุสูงอายุ80 90ต้องทำบุญลูกทำบุญคนจีนครั้งหนึ่งเนี่ยหมดไปเป็นแสนเลยนะองค์หนึ่ง 5,000 5,000 ถ้า9องค์ก็เท่าไหร่ละแล้วคนเนี่ยแล้วอาหารการกินมาถ้าสวดเต็มวันก็วันละหมื่นเงี้ยโอ้โห สบายเลยอาตมาพระยิ้มเลยถ้าสวดเต็มวันนี่เสียงแหบเสียงแห้งหมดเลย ก็นี่แหละบางที <coughs> อะไรนะเลข7นี่เป็นเลขอะไรนะเลขสวรรค์เลขเทียนสู้แล้วก็เลขสงสัย เนี่ยหลายคนเนี่ยที่มีเลข7เนี่ย เอ๊ะมาเรียน3วันจะเป็นหนวดอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอกเนี่ยมี question mark ละมาเรียนรหัสชีวิตเอ๊ะมันจะจริงเหรอเรียนรหัสชีวิตแล้วจะบรรลุธรรมจะเจอธรรมะแล้วจะแนวทางจะเห็นตัวเองบางทีก็เริ่มอะไรนะเริ่มมี question mark ละเริ่มมีคำถามละเป็นไหมเป็นไหม เป็นใช่ไหมคนเลข7เนี่ยชอบสงสัยไปหมดเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตเราก็ยังมี question mark สงสัยอยู่ ในนี้นะอาตมาก็ชอบคนเลข7นะเลข3ก็ชอบเลข3นี่ <coughs> ชอบศึกษาเรียนรู้แต่เป็นงูงูปลาปลาแต่เลข7เนี่ย <coughs> สงสัยก่อน แต่ถ้าเขาได้เรียนปุ๊บเนี่ยเขาโน่นเขาอาจจะบินไปตามอาตมาโน่นไปถึงไต้หวันน่ะไปหาอาจารย์ปู่เลยว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างเนี่ยอาจารย์ปู่สอนยังไงนะมีนะอาตมาสอนที่สิงคโปร์เนี่ยไอ้เลข7เนี่ยมันไปเรียนที่ถึงไต้หวันเลยพอไปเรียนปุ๊บมาโอ้โหตกใจเลย คอร์สหนึ่งเป็น 2-3 หมื่น 4-5 หมื่น 70,000 ไปเรียนคอร์สเดียวนะกลับมาอาจารย์ฉันเอาตังค์ให้ถวายอาจารย์อาจารย์ไปเรียนเองดีกว่าแล้วอาจารย์มาสอนฉันเพราะว่าตังค่าเรียนมันแพงนะ เราจะตกใจเลยเนี่ยโอเคเลข7นี่ระยะแรกนี่คือว่าเป็นคนขี้ลังเลสงสัยระแวง อะไรสงสัยระแวงหรือว่าอะไรระแวงระแวงไปหมดเลยเป็น question mark ไปหมดเลยสงสัยไปหมดเลย ขี้ทั้งหลายขี้ลังเลขี้สงสัยขี้ระแวงขี้ไม่เหม็นนะขี้ทั้งหลายนั่น1 ถึง 6เนี่ยมากองอยู่ที่เลข7หมดเลยอะไรทำไมที่ไหนเมื่อไรอะไรเวลาไหน เลข7อยู่ที่เลข7หมด เป็นไหมเป็นไหมใครเป็นคนสงสัย โอเคระยะที่2เลข7เลข7นี่เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้แสวงหาความรู้ทำไมเนี่ยว่าใครที่มี167หรือว่า ข้างหลังหรือว่า257หรือว่าเลข7เนี่ย อาตมาก็ถือว่ายังเรียนรู้นะเพราะว่ายังเรียนรู้ไม่จบเหมือนกันนะ เพราะว่ายังเรียนอยู่เพราะว่ายังสอบยังไม่ได้ใบถ้าสอบได้ใบเมื่อใดเนี่ยอาตมาไม่ไปเรียนอีกละแพทย์เพิดอะไรเนี่ยนะ พอละหยุดกันละแต่ยังตราบใดยังสอบไม่เสร็จแต่อาตมาคิดว่าก่อน60เนี่ยยังไงอาตมาต้องมีสักใบหนึ่งนะ เอาสักใบหนึ่งนะ <laughs> ว่าเลข7อาตมาในก่อน60อาตมาต้องได้สักใบละ เรียนรู้เลข7เนี่ยเรียนรู้แล้วเสร็จแล้วก็เป็นคนที่ใจกว้างนะเรียนรู้แล้วก็เปิดรับหมดสมมติเราเรียนการแพทย์ แพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยแพทย์ตะวันออกตะวันตกแพทย์ พื้นบ้านแพทย์ ประยุกต์แพทย์อะไรรวมได้หมดเลย เป็นคนเปิดรับได้หมดไม่ปฏิเสธนะไม่ปฏิเสธความรู้แต่บางใครไม่มีเลข7เนี่ยแต่ปฏิเสธเฮ้ยจักกระดูกไม่ดีอ่ะอย่าไปเรียนเลยเฮ้ยตอกเส้นไม่ดีไปเรียนเลยบางคนจะแบบว่าโฟกัสบีบอันนี้แต่ใครที่มีเลข7ปุ๊บเนี่ยเขาจะเปิดใจให้กว้างเหมือนกับทะเลเนี่ยนะใจเหมือนทะเลรับอะไรหมดแม่น้ำร้อยสายพันสายรับได้หมดมันรวมกันได้เป็นหนึ่งเดียวหมดเลข7เนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างใจกว้างเรื่องของความรู้ถ้าเป็นพระเป็นแม่ชีศึกษาศาสนาเหมือนกันเลข7เนี่ยพุทธก็รับได้คริสต์ก็รับได้อิสลามก็รับได้ อนุตตรธรรมก็รับได้อะไรนะจะเป็นคาทอลิกอะไรรับได้หมด เป็นคนที่เปิดรับได้หมดแต่ขอให้เข้าถึงสัจธรรมแต่ละศาสนานั้นก็พอละเราไม่ได้ไปปฏิเสธศาสนาอื่นอะไรเป็นไหมเป็นไหมเลข7เนี่ยเราเป็นคนรับเราไม่เรียกฉันสีเหลืองนะคุณสีแดงนะคุณธรรมยุทธ์นะฉันมหานิกายนะคุณมหายานนะฉันหินยานนะอะไรยานนะไม่เลข7เนี่ยไปได้หมด ตอนหลังอาตมาก็เลยแปลกเลยเอ๊ะอาตมาทำไมไปทิเบตอาตมาก็กินกับทิเบตได้ไปลาวอาตมาก็กินกับพระลาวได้ไปเขมรก็กินกับเขมรไปพม่ากับพม่ามาไทยอาตมาก็ไปร่วม สังฆกรรมไทยได้แต่เคยอาตมาเคยโดนไล่ออกจากสังฆกรรมไทยนะไม่ใช่ไล่ละ พอดีวันนั้นเขาจะเปิดฝังลูกนิมิตที่ ฮอลแลนด์อัมสเตอร์ดัม อาตมาก็ไปตามพระไทยเนี่ยพระจีนมีอาตมาคนเดียวแต่ว่าไปนวด หลวงพ่อคุยกับอะไรนะสมเด็จสังฆราชที่ไปคุยเพราะว่าท่านนั่งอยู่คนเดียวยิ่งสูงยิ่งหนาวไม่มีใครกล้าคุยแล้วก็ไปนั่งคุยบีบเท้านวดเท้าท่าน <coughs> นวดเสร็จ6 โมงเขาจะฝังลูกนิมิตละตอนนั้นหมออ้อมเขาก็เชิญไปอยู่แต่หมออ้อมวีซ่าไม่ได้ไปแต่อาตมาเขาไม่เชิญละอาตมาเสือกไปเอง ไม่ใช่เสียกหรอกเขาไปกับคณะพระธุดงค์ พอเข้าอยู่ในโบสถ์แล้วเขา6 โมงเขาว่าเอ๊ะเห็นพระจีนนั่งอยู่ข้างในโบสถ์นี่คนหนึ่งเนี่ยไม่รู้ออกไปอย่างว่าอะไรนะพระเลขาที่อะไรโฆษกก็ประกาศใครเห็นพระจีนบ้างครับพระจีนบ้างเชิญพระจีนออกไปหน่อยเฮ้ยอาตมาตกใจเลยอาตมาก็รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะทำสังฆกรรมกันละวางลูกมิตรเนี่ยถ้าคนละนิกายเนี่ยเขาไม่ให้อยู่ร่วมชายคากันเพราะว่าเดี๋ยวโบสถ์ล้างโบสถ์ไม่สมบูรณ์อาตมาก็เดินออกไปนอกๆอยู่แถวกอไผ่แต่ท่านไม่เห็นอาตมาออกไปถ้าประกาศถึงใหม่แล้วคนก็หันดูพระจีนองค์ไหนอาตมาเลยดังในคอร์สนั้นเลยนะมองไปปุ๊บอ๋อมีออกไปแล้วดูโน่นอยู่โน่นอาตมาก็ยกมือบอกเฮ้ยกูอยู่นี่เว้ย <laughs> ในใจแหมประกาศเราดังไปในวัดทั้งวัดเลยคนพระเป็น 200-300 องค์อ่ะอ๋อเลยอันนี้เลยเนี่ยนี่แหละอาตมาที่จริงไปได้หมดนะแต่อาตมาก็ไปจัดคอจัดกระดูกให้พระในงานนั้นด้วยแล้วเสร็จแล้วพอนั่งรถเมล์กลับมา เพราะว่าเขาจองรถ โรงแรมพัก ให้พระที่คันธุกะที่ไปพักเนี่ยพอดีอาตมาก็รถอาตมาคณะพระธุดงค์เขากลับวัดหมดอาตมาไม่มีรถกลับละอาตมาตามไม่ทันอาตมาก็ติดรถหลวงพ่ออาจารย์วิวัฒนาที่มาจากพาทัวร์ลูกทัวร์มาจากไหนนะจากอังกฤษลอนดอนอาตมาขึ้นไปท่านก็พาสาวๆเต็มรถเลยสาวๆนี่อายุ60 70 80หมดนะ อย่าคิดว่าตกใจสาวๆ35ไม่ใช่สวนั่นนะมากัน พอขึ้นรถปุ๊บโอ้โหขึ้นทางด่วนไป10 นาทีไอ้นั่นนะไอ้โชเฟอร์รีบขับจอดข้างทาง ก็โดดลงรถไปขนกระเป๋ายาก็แก๊กก็แก๊กหรือว่าอะไรมันเราก็คุยกันกำลังแนะนำตัวเลยหลวงพ่อก็คุยธรรมะเสร็จแล้วก็ให้อาตมาคุยธรรมะด้วย เอ๊ะอะไรวะโชเฟอร์นี่เป็นอะไรขับไปสัก10 นาที ก็ไม่ไหวแล้วก็จะถึงแล้วนะไม่กี่นาทีก็จะถึงอะไรนะที่พักก็แวะจอดอีกโอ้โหเกิดอะไรขึ้น พอมาก้มดูปุ๊บ โชเฟอร์บอก sorry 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 ฉันไม่ไหวจริงๆแล้วฉันโอ้แบบว่าเจ็บท้องแกไปกินอะไรส้มตำพะพยาป๊อกป๊อก กินไปโอ้มันเผ็ดอ่ะใช่ไหมตอนกลางวันเสร็จแล้วพอขากลับปุ๊บโอ้โหท้องแกแบบว่าท้องร่วงท้องอะไรเมื่อกี้ไม่สบายท้องเอาแบบว่าเกือบกันตกใจทั้งรถเลยนะเอาหน้ามืดเลยแล้วก็พอปุ๊บ หลวงพ่อก็บอกเฮ้ยไม่ต้องกลัวในรถมีพระหมออยู่ในรถโอ้โห อาตมาก็เลยแสดงปาฏิหาริย์เลยก็ต้นไหนเจ็บไหนอาตมาก็ทุบเลยจุดตัวจงเลยทุบตีตุ๊บตุ๊บกดจุดหนวดนั่นบีบแบบว่า โอ้เอายาดมให้ดมหน่อยกดกดปุ๊บ เอาฟื้นขึ้นมาได้โอ้โหตั้งแต่นั้นมาอาตมาเป็นพระเอกในรถเลยโอ้โหคนรู้จักอาตมาที่วัดก็รู้จักกันมาทั้งวัดเลยนะประกาศพระองค์จีนอยู่ไหนมาขึ้นบนรถอ้าวก็รู้จักกันทั่วรถเนี่ยอาจารย์วัฒนาก็นิมนต์ไปอังกฤษเลยอาตมายังไม่มีเวลาเลยนะพอดีรักษาปุ๊บพอลงรถปุ๊บโอ้โหมีแต่คนขอถ่ายรูป อาจารย์ถนอมโอ้โหองค์นี้เนี่ยโอ้โหได้ยินกิตติศัพท์แล้วเนี่ยโอ้โหเพิ่งมารู้เราตอนหลังนี่นะตอนช่วยฉุกเฉินนี่นะ ที่จริง อันนี้ช่วยจุดเฉินเนี่ยจุดอะไรนะ หน้ามืดตาลายเวียนศีรษะตรงนี้ จุดเคลื่อนไส้อาเจียนหรือว่าปวดท้องจุดที่จูซันดีเนี่ยนะแล้วก็หัวใจเต้นไม่ปกติก็จุดเน่กวนอะไรเนี่ยกดไปปุ๊บโชเฟอร์ดีละโอ้รู้สึกโล่งสบายขับรถไปอาตมาถึงเวลาคิวอาตมาก็จับไมค์ต่อคุยยาวจนไปถึงโรงแรมปุ๊บเอาไปมาคนรู้จักอาตมาทั้งรถบัสเลยวันนั้น อาม่านี่บอกว่าเมื่อไหร่จะไปนั่นนะออกตั๋วให้อันนี้ให้อาตมายิ้มแฉ่งเลยต่อไปอาตมาไปอังกฤษเลยไปวัดหลวงพ่อวัฒนานี่อาตมาไม่อดตายแล้วสบายเลย
อาจารย์ไม่ได้อั่งเปาเหรออาจารย์ไม่ได้อั่งเปาเหรอ
ฮะ ไม่ได้อังเปาหรอกโหช่วยเขาทั้งรถได้รอดชีวิตไม่งั้นนะไอ้รถบัสมันจะขับลงแต่โอ้โหอาตมาชอบฝรั่งนะเขาไม่สบายเนี่ยเขาแบบว่าเขาไม่ฝืนไปนะถ้าฝืนไปนี่อันตรายเนี่ยมันวูบแน่เนี่ยเขาจอดข้างทางกันแล้วก็ไปหายายาเขาก็หาไม่เจอยาจะกินปุ๊บเดียว หายก็ไม่ได้นะจอดบนทางด่วนอันตรายมากเขารีบแอบข้างทางนะเอาไปไกลแล้วกลับมาใหม่อาตมาชอบไหลไปเลยนะวันนี้จะจบไหมเนี่ยเลขอ่ะ <laughs> 2 ครึ่งชั่วโมงจะ5 โมงแล้วเอาให้จบ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ระยะเลข2โอเคเป็นคนใจกว้างรับได้หมดนะ สุดท้ายระยะเลข3เป็นคนที่ อะไรครับว่าลัคกี้หรือว่าโชคดีโชคลาภมีคนอุปถัมภ์เนี่ยคนมีเลข7เนี่ยไปที่ไหนภาษิตเลยบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือตลอด อาตมาตอนหลังเนี่ยอาตมามาเรียนรหัสชีวิตเลยอาตมาเลยไม่กลัวอดตายเลยนะบางทีมีหมอไกลบ้างคนนึงคนที่ชวนอาตมานิมนต์อาตมาไปลาวไปนู่นไปนี่อาจารย์คิดยังไงไงหรือว่าอาตมาคิดตัวเลขไม่เป็นนะขอข้าวกินขอที่พักขอค่าน้ำมันรถอะไรประมาณก็ไปละอาตมาเป็นคนใจง่ายนะเขาก็ส่งมาไปปุ๊บไปลาว10 วันเขาถวายมา100,000ไปลาว20 วันเขาถวายมา200,000อาตมาก็พอใจแล้วไม่เอาเยอะเท่าไหร่ ฮะ ก็ไม่ได้เอานะแล้วก็กินอยู่รีสอร์ทอะไรโรงแรมแล้วพาเที่ยวอีกไปเมืองเฟืองไปวังเวียงไปแล้วโอ้โหได้เที่ยวได้กินได้อยู่ได้สตังค์กลับด้วย ไม่เอาเยอะนะแต่เขาถวายแสนๆอาตมาก็แอบแอบยิ้มอยู่แต่พอมาแบ่งลูกศิษย์ลูกหาแล้วหักค่าน้ำมันรถอาตมายังเหลือ 4-5 หมื่นเนี่ยก็ยังโอเคอยู่เนี่ยนะ <coughs> โอเคเนี่ยเลข7เนี่ยไปที่ไหนไม่ต้องกลัวอดตายเลย มีคนอุปถัมภ์เราไปเถอะอย่าไปคุยเรื่องเงินเรื่องทองกันถ้าคุยเรื่องเงินเรื่องทองกันจบเลยจบนี่เลยเขาไม่กล้านิมนต์เลยสมมติอาตมาจะไปอาตมาขอ100,000ปุ๊บ โอ้อาจารย์มาเนี่ยอาจารย์จะทำได้สัก100,000มันเป็นไปไม่ได้มั้งนี่ไม่ได้มั้งนะเขาไม่กล้าแต่เราไปก่อนปุ๊บเนี่ยโอ้เขาเห็นเราทำงานนะวันนั้นล่าสุดนี้ไปตั้งแต่วันที่1จนถึงประมาณที่10เนี่ยโอ้โห ออกหน่วยรักษาคนในที่อะไรมูลนิธิโปรเต็กตึงสมาคมชาวจีนลาวประมาณ200กว่าคนอีก3 วันไปรักษาที่โรงพยาบาลอีก200-300 คนแล้วไปรักษาที่คลินิกอีกแล้วไปรักษาวัดที่เมืองเฟืองอีกโอ้โหรวมๆแล้ว500 400-500 คนเนี่ยหมอไปรอบนั้นแต่ละคนเนี่ยถามแอนนี่สะบุกสะบอมแบบว่าโอ้โห เพลียกันทั้งหมดเลยแต่ผลตอบรับมาก็ดีเหมือนกันโอ้คนเนี่ยดีใจมากนะที่เราได้ไปช่วยเพราะว่าช่วยคนลาวแล้วต่อไปเนี่ยไปเนี่ยอาจจะได้ไปเปิดคอร์สสอนละ2 รอบแล้วเขาไปแล้วไปเจอแต่ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรนะนายกสสจนายอะไรเนี่ยเยอะมากเลยนะเลข7เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะไม่ต้องไปคุยเรื่องเงินก่อน ล่าสุดเนี่ยลูกศิษย์มาคนหนึ่งไปลาว รักษาเท่าไหร่500 บาท รักษาอะไร1,000 บาทไปครั้งเดียวปั๊บเขาได้แค่500ได้แค่1,000 บาทไม่กี่คนอะไรนะไปรักษาที่ตม.โอ้ตม.มันยึดเหล้ามาเป็นลังๆเบียร์ลังๆเลยขอเหล้าเขากลับไปอีกเสร็จเลยจบเอวังเลยต่อไปเนี่ยคนที่พาไปไม่เอาแล้ววางอะไรไม่ว่างแล้วอาจารย์นี่สรุปแล้วหายเลยไปครั้งเดียวเขาเข็ดเลยไม่ไปเลยเนี่ยถ้าไปคุยเรื่องเงินก่อนเนี่ยจบเลยไปไม่ได้รอดเลยเนี่ยที่จริงเรื่องเงินเรื่องทองถ้าเราเป็นหมอเนี่ยอย่างกับดร.อ้อมพูดเลยอย่าไปเอาเงินเป็นที่ตั้งเนี่ยเราคุยไปให้ก่อนเราไม่ต้องกลัวหรอกเราไปรักษาคนไข้ไปยังไงเราไม่ตายหรอกรักษาคนไข้อ่ะคนไข้ก็ไม่ตายเราก็ไม่ตายแล้วนะเราไปช่วยกันเดี๋ยวผลตอบรับมันมาให้เองนะเราไปให้ก่อนเดี๋ยวอะไรนะเขาก็จะให้เรากลับมาเองนะ โอเค เลข7เลข7ระยะสุดท้ายนะมันจะตรงข้ามกันหมดระยะหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นระยะที่แบบว่าอะไรนะสงสัยลังเลพอระยะสุดท้ายนี่เป็นเข้าถึงสัจธรรมเห็นไหมทำไมหลวงพ่อเทียนว่าเวลาปฏิบัติธรรมอยากบรรลุธรรมเนี่ยทำไปเลยสวดมนต์ไปเลย7 วัน 7 คืน 7 ปี 7 เดือน 7อะไรสักวันมันต้องได้ธรรมะได้ เห็นธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยแต่ถ้าเราทำแค่ 2-3 วันจะเห็นธรรมะมันไม่ได้มันต้องอะไรทำไมของโกเอนก้าต้องเข้าคอร์ส10 วันของหลวงพ่อวิยัง7 วันกี่วันกันทำไมถึงเข้าคอร์สเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอะไรนะครับว่าเหมือนกันเราเรียนรหัสชีวิตเหมือนกันครับว่า สูตรความสำเร็จ21 ชั่วโมงอะไรเนี่ยนะทำอะไรให้มันซ้ำ21 ชั่วโมงหรือว่าอะไรนะ21 ครั้งอะไรเนี่ยนะทำไปนี่ครับมัน มีอะไรนะกลุ่มอะไร21 ชั่วโมงเนี่ยแต่เขาว่าจะให้สำเร็จเนี่ยเพิ่มไปอีก2 หรือ 3มันเป็น23ฮะ28ใช่ไหมเนี่ยทำไปเถอะทำไปเหมือนกันเราถอดรหัสชีวิตไปเนี่ยครั้งแรกไม่ดีเราเอาหนังสมุดมาสักเล่มเราถอดไปสัก28 คนรับรองหลัง28 คนเนี่ยไอ้หนังสือตำราเนี่ยเราไม่ต้องใช้แล้วเราท่องจำได้ละ เหมือนกับคุณแนนนี่เนี่ยแนนนี่เนี่ยไม่เชื่อเดี๋ยวพักเบรกเนี่ยจะให้เราเขามาแบ่งปันมาคุยว่าเป็นไงบ้างเพราะว่า อาจจะอะไรนะเขามาคุยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขาไปเรียนไปถอดรหัสมา100 คน200 คน300 คนพอได้ปุ๊บประสบการณ์มีละโอ้มันอันนี้ไงง่ายนิดเดียวเลยแค่นี้แหละ แป๊บเดียว เข้าใจเลย มันต้องพูดบ่อยๆทำบ่อยๆซ้ำบ่อยๆนะโอเคเลข7 <coughs> สุขภาพ การงาน เลข7นี่การงานเยอะมากนะเยอะมากเยอะคือเยอะอะไรตั้งแต่1 2 3 4 5 6เลข1ถึง6ทำได้เลข7ทำได้ทุกอย่างเลย จับได้เลยฮะ เก่งทุกอย่างเรียนรู้ทุกอย่าง ต้องเอาอยากให้ถึงพริกถึงขิงทำได้ทุกอย่างเลยจะทำอะไรจะทำ หมอเหยียบหมอนวดมือหมอพูดหมอรักษาร่างกายหมอใจหมออะไรได้หมดเลย จะทำอะไรได้หมดเลยแต่คือว่าต้องชำนาญต้องเชี่ยวชาญให้เข้าถึงพริกถึงขิงเลข7นี่เสียอยู่อย่างหนึ่งบางครั้งเนี่ยเขาไม่รู้จริงเขาไม่พูด เลข7เนี่ยเป็นคนที่พูดจริงพูดตรงพูดขวานผ่าซากถ้าเขาพูดออกไปเนี่ยแสดงว่ามันต้องชัวร์ไม่ใช่ไม่ชัวร์ห้ามพูดเป็นไหมเป็นไหม มันต้องพูดออกจากปากไปต้องแม่นต้องเป๊ะต้องเนียบต้องถูกพูดไปปุ๊บถ้าเจอคนไม่ถูกเลยโอ้โห เอาอะไรอาจารย์สอนมาอย่างนี้นะไม่ถูกไม่ต้องไปสนใจพูดไปเลยไม่ถูกก็ไม่ถูกเราไม่ต้องสนใจ นะ โอเคการงานนี้ได้หมดทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องความรู้การเรียนการสอนเรื่อง การศึกษาให้ความรู้คนเนี่ยอาตมาเนี่ยทำไมถึงหลังจาก40ไปจนถึงเนี่ยอาตมาทำไมเน้นเรื่องการถ่ายทอดการสอนเพราะอะไรอาตมามีเลข7อาตมาไปเรียนไปศึกษาความรู้มาหลายๆอย่างแล้วนะเอามาดัดปรุงมาปรับแปลงมาอะไรปุ๊บเสร็จแล้วเอามาถ่ายทอดเลข7เกี่ยวกับการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์เป็นอะไรนี่ได้ว่า7 8 9นี่ส่วนมากจะเป็นเรื่อง จิตเรื่องวิญญาณเรื่องปัญญาแหละไม่ใช่ว่าเรื่องทำมาหากินวิชาชีพละ มาทำมาหากินวิชาชีพอะไรตกเบ็ดตกปลาตกอะไรเนี่ยซ่อมรถซ่อมอะไรเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ว่า1 2 3หรือว่า4 5 6 7 8 9นี่มันต้องเป็นอะไรนะระดับปัญญาชนระดับปัญญาคนให้คนมีสติปัญญาให้เอาตัวเองรอดหรือว่าอะไรทำนองนี้ <coughs> โอเค สุขภาพการงานสุขภาพ เลข7นี่อะไรนะเรียนหน้าลืมหลังเรียนหลังลืมหน้าเรียนเมื่อวานลืมวันนี้เรียนวันนี้ลืมเมื่อวานขี้หลงขี้ลืม ห้ามมีเมียชอบลืมเมีย
ห้ามลืมเด็ดขาด
หรือฮะ พังใช่ไหม ลืมเมียแล้วพังเลยไหมแล้วก็บางทีแว่นสายตาแว่นบนไว้บนหัวใครเอาแว่นฉันไปอ่ะมือถือก็วางอยู่ถือในมือไว้ในกระเป๋าล่าสุดนี่ มีอะไรนะ คนไข้เนี่ยมากันกรุ๊ปเลย 7-8 คน โอ้โหเอาแต่มาปวดเลยเหมือนกันอ้าวโทรศัพท์หาย ก็นวดเสร็จแล้วทีแรกแกก็ไม่อยากนวดพอลงนวดปุ๊บอ่ะพอมาหาโทรศัพท์ก็วางอยู่บนโต๊ะเสร็จแล้วไม่รู้ใครจับไปใส่ในกระเป๋าตัวเองนะจับในกระเป๋าเองก็หา หาเกือบครึ่งชั่วโมงเขาจะกลับไม่ได้กลับกันสักทีสุดท้ายพอจะกลับปุ๊บแล้วก็มันไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเจอจะหาให้เปิดดูกระเป๋าอ๋อตัวเองเอาซุกไว้ในกระเป๋าเองนี่แหละใครที่ไปกับเลข7นี่ต้องระวังนะหัวใจจะวายแทน เพราะอะไรของหายบ้างขี้ลืมบ้างเอาไว้ตรงหัวบ้างไว้ในมือบ้างถือไว้ในมืออยู่หาถามหานั่นแหละพอเขาว่าดูที่เปิดมือดูอ้าวมันอยู่ในมือเนี่ย หัวใจจะวายทำไมลืมขี้ชักโครกนะบางคนเนี่ยอาตมาก็จะบอกเลย น้ำอาตมานี่น้ำดูดบาดาลนะบางคนเนี่ยเปิดน้ำปั๊บว่าจะปิดน้ำออกมาปั๊บน้ำยังไหลจอกจอกลืมปิดน้ำน้ำอาตมาต้องเวลาพักเบรกอาตมาต้องเดินไป ส่องดูห้องผู้หญิงผู้ชายไปดูน้ำห้องไหนไม่ได้ปิดนะเปิดน้ำให้เต็มก็ต้องปิดด้วยนะเนี่ยคือว่าลืมชักโครกลืมขี้ลืมนะ ลืมชักลืมโครกลืมไงออกจากบ้านก็ลืมเลยนะปิดไฟหรือเปล่าปิดแก๊สหรือเปล่าโอ้โหนั่นนะ สงสารนะคนเลข7เนี่ยอัลไซเมอร์ล่าสุดเนี่ยอาตมาไปเจอลูกศิษย์ที่มาเลเซียชื่อจางจู้ฮัว จางจู้ฮัวก็เป็นอันนี้ลูกศิษย์อาจารย์ชัยยศเหมือนกันนะโอ้โหตอนนี้แกอัลไซเมอร์แรงมากนะคุยกันอยู่เนี่ย 2-3 นาที10 นาทีเดี๋ยวถามมันกลับถามเดินนะคุณจะกลับเมื่อไหร่แล้วคุณกินข้าวเลยคุณจะไปไหนต่อคุณไหน ลูกชายแกเห็นเอ้าเมื่อกี้หลวงพ่อก็บอกเลยจะไปนี่นี่ลูกชายดูอาตมาว่าใจเย็นใจเย็นอาตมา ไม่แต่ไม่เป็นไรเข้าใจเลยคนที่ขี้หลงขี้ลืมเนี่ยคนแก่คนเฒ่าเนี่ยแสดงว่าเขามีเลข7เขาเริ่มมีอัลไซเมอร์ขี้หลงลืมบางทีไปไหนเนี่ยต้องระวังนะพวกนี้หลุดมือไปปุ๊บเนี่ยกลับบ้านไม่ถูกเลยเหมือนกันนะ โอเค สุขภาพขี้หลงขี้ลืมต่อไป อะไรนะ ความรักโอ้โห ความรักนี่สายฟ้าแลบ ความรักคือแปลว่าอะไรนะสายฟ้าแลบเนี่ยรักไวไปไวเหมือนไวไวเนี่ยไวไวชื่อไวไวก็รักไวไปไวเหมือนกับสายฟ้าแลบมาไวไปไวฟ้าผ่าเปรี้ยงโอ้โหพบรักมาเรียนรหัสชีวิตที่ตำหนัก7 วันพบรักที่ตำหนัก ไปเที่ยวภูเก็ตพบรักที่สะพานสายสิญ สะพานสารสินไม่ใช่สายสิญนี่มันเริ่มผูกตายแล้วนะเริ่มไปเข้าโรงแล้วไม่ใช่ สะพานสารสิน เนี่ยมันสะพานรักสะพานอะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไรความรักเนี่ยคือว่ามาไวไปไวนะเลข7เนี่ยสังเกตเวลาเราจะหาความรักเราต้องไปทัวร์ไปเที่ยวไปฮันนีมูนไปเที่ยวไหนไปถ้าแป๊บเดียวจะพบรักละแต่ถ้านั่งรอนานอะไรนานไม่นี่เจอกัน7 วันไปวันอยู่ด้วยกันกินกันหายไปละเดี๋ยวไปที่ใหม่ คือว่ารักง่ายหน่ายเร็วรักแบบเหมือนกับอันนี้นะไม่ค่อยรักจริงจังรักเพราะว่าความรักสัจธรรมสัจธรรมความรักมันไม่มีอะไรรักที่จริงจังจริงใจหรอกนะรักแบบว่ามาไวไปไวแล้วก็รักที่ระแวงรักที่ลังเลรักที่สงสัยคนรักที่ขี้หึงขี้หวงโอ้ ใครถ้ามีแฟนมีเลข7นะ เฮ้ยเหนื่อยนะเหนื่อยนี่อะไรนะกลับมาบ้านที่ไรไหนขอดูโทรศัพท์สิได้คุยกับกิ๊กกับกุ๊กกับกักอะไรไหมโอ้โห ตรวจโทรศัพท์อย่างดีเลยอ่ะไหนที่ดมเสื้อดูสิ นะมันมีกลิ่นหอมๆเนี่ยเอ๊ะทำไมมีรอยจูบตรงนี้นี่เสร็จเลยหูยานเลย เนี่ยเลข7นะ เป็นอาจารย์ต้องรู้ดีสิ ต้องเดาไว้อะ
ว้าว
อันนี้ไปไหนเนี่ยแป้งเต็มเลยเวลาก้มปุ๊บเนี่ยต้องติดอะไรนะอะไรหน้าเตียงต้องติดแป้งเต็มเลยอย่างเงี้ย
ใช่
รู้หมดเลย
อาจารย์แรงฮะ
เพราะว่าเห็นแล้วบางทีนี่
ของมันแรง
นะ
ของมันแรง
ของมันแรงจะนั่นแหละ เลข7นี่ขี้สงสัยขี้โมโหโอ้โหแล้วอารมณ์ <coughs> เลข5นี่โมโหไม่โมโหภูเขาไฟระเบิดโกรธใครปั๊บเนี่ยโกรธจนถึงพริกถึงขิงโกรธจนไม่ต้องเจอกันแล้วเห็นเป็นเงาเลย แต่เลข7เนี่ย โกรธแป๊บเดียวตอนเช้าโกรธตอนเย็นหายตอนเย็นโกรธตอนเช้าหาย โกรธง่ายหายเร็วเลยก็ใครที่มีสามีมีภรรยามีแฟนมีอะไรเป็นเลข7เนี่ยต้องอดทนหน่อยหนึ่งนะ ถ้าเขาโกรธแป๊บเดียวเนี่ยเขาโกรธแป๊บเดียวเขาก็หายแล้วแต่เราเนี่ยยังไม่หายเลยไฟยังไม่แก่อยู่ขมุงอยู่นะ แต่เขานี่หายไปแล้วเขายิ้มแต่เขาขอโทษนะขอโทษทีมาลองกองแกงมาแรงงงองยองยังยังยังอะไรเนี่ยที่ว่าไปเนี่ยไหมมันหายไปแล้วมันอะไรเนี่ยโอ้โหทำให้เราโกรธ ทำให้เราแวงแต่พออันนี้ปั๊บ มันนี่หายไปแล้วมันหยอกเล่นยิ้มแต่เราเนี่ยยังไฟยังขมุกขมนยังไม่หายเป็นไหมเป็นไหมใครมีไหม เลข7นี่ไฟนานไม่นานโอเคต่อไป เลข7อะไรต่อไหว้พระใช่ไหม เลข7นี่ หลังจาก7 8 9ไปเนี่ยพระไม่ค่อยมีแล้วนะ ไม่มีพระแล้วเพราะเลข7นี่ อมพระมาพูดกูก็ไม่เชื่อเนี่ยที่เพลงอะไรคุณ เจล่ำร้องอยู่ไหม เลข7เนี่ย ทำไมถึงไม่เชื่อเพราะว่าเลข7เนี่ยมันเป็นเลขเทวดาแล้วเห็นไหมทำไมอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ที่บอกว่ามันสงสัยระแวงเนี่ยมันไม่เชื่อมันต้องไปค้นคว้าสัจธรรมไปนั่ง7วันไปขออะไร7วันอะไรว่าอะไรให้ถึงจะเชื่อต้องไปพิสูจน์ถึงจะเชื่อ เลข7นี่คือว่าเราสมมติว่าไหว้พระเนี่ยเราไม่ต้องไปไหว้พระอะไรศึกษาเนี่ยตำราเนี่ย48,000พระธรรมขันธ์40กว่าเล่มเลย48เล่มเลยพระไตรปิฎกอ่านให้จบเลยคัมภีร์ไบเบิลมีกี่อ่านให้หมดเลยแล้วคัมภีร์อะไรนะ คัมภีร์โมฮัมหมัดอ่านหมดเลยเสร็จแล้วคัมภีร์ที่อ่านมาศึกษามาปุ๊บเอาโยนทิ้งให้หมดเลยมาเปิดตำราอยู่ที่ไหนไหน อยู่ที่กว้างศอกยาวาหนาคืบ คัมภีร์ที่ดีที่สุดอยู่ในตัวเราเนี่ยอยู่ที่ไหนเกสาโลมาทันตาตาโจตาโจทันตานาขาโลมาเกสาที่คนที่ก่อนบวชเนี่ยเขาจะให้อะไรนะ อะไรนะให้ ท่องอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรท่องอะไรนะภาษาพระเรียกอะไรนะ ให้อะไรนะ กรรมฐานใช่ไหมให้กรรมฐานก็อยู่ในทำไมพระท่านบอกว่าให้อยู่ ในกว้างศอกก็1ศอกยาวก็1วาเราไปดูว่าตัวเราสูงกับตัวเราเนี่ยกับวาเราเนี่ยเท่ากันไม่เชื่อไปวาวัดเลยนะใครวาเท่าไหร่กับตัวเราสูงนี่เท่ากันกว้างศอกยาววาหนาคืบก็เนี่ยคืบหนึ่งจะมาถึงอ้วนยังไงก็วัดยังไงมันก็ได้คืบหนึ่งเนี่ยหนาไม่ถึงคืบ ก็เหมือนกันกางเกงกับคอแล้วเนี่ยเท่ากันเลยนะวัดได้มันกว้างศอกยาววาหนาคืบมันแค่นั้นแหละไม่ต้องไปหาที่ไหน ดูพระพุทธเจ้าเนี่ยไปมาแล้ว16สำนัก ทุกศาสตร์เรียนมาหมดไอ้พวกเนี้ยตัวเลขท่านรู้หมด แต่ท่านสอนไหมไม่สอนละเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นวิชาเลยนะหลุดพ้นนะ ไม่ใช่เป็นวิชาที่ต้องสำเร็จมรรคผลนิพพานมันไปไม่ถึงมันบางคนเนี่ยไปติดไปยึดไปคาตรงนั้นมันก็เลยไปไหนไม่ได้เหมือนกันรหัสชีวิตเนี่ยแต่มาสอนเนี่ยสอนจบก็จบตรงนี้นะแต่เราอย่าไปยึดไปติดที่จริงมันเป็นแค่เครื่องมือเท่านั้นเป็นสะพานให้เรา ทำสะพานข้ามไปถึงก้าวที่ในเจดีย์พอเราเรือเป็นเรือข้ามฟากไปตรงนั้นแต่พอเราถึงแล้วเราเรียนรู้แล้วเราเข้าใจตัวเองปุ๊บอ๋อเป็นอย่างนี้เองไอ้ตัวเลขเนี่ยเราไม่ต้องไปแบกไปถือไปอะไรมันหนักนะ เราก็จะเข้าใจเองอ๋อเราไปบอกคนต่อไปเอาคุณมีเลขตัวนี้คุณจะทำงี้ป๊บก็จบตรงนั้นแหละเราอย่าไปยึดไปติดโอ้บางคนเนี่ยเอาไปดูวันดูเวลาดูนาทีดูอะไรดูจนโอ้โหแผ่นกระดาษเป็นเล่มๆเลยไปเปิดดูโอ้วันนี้ตกอันนี้ไม่ดีตกนี้ดีตัวนี้เนี่ยโอ้พอมาพอบันทึกไปปุ๊บ จะยึดติดกันไปก็ไม่ดีเหมือนกันตอนหลังเนี่ยจะมาเรียนไปเรียนไปเนี่ยโอ้โหบางทีอันนี้เป็นศาสตร์ตะวันตกนะแล้วมีศาสตร์ตะวันออกด้วยของจีนป้าจื้อป้าจื้ออะไรนะเทียนกันตี้จืออะไรโอ้โหนั่นต้องท่องเยอะเสร็จแล้วนะโอ้โหแม้แต่พวกนี้เราจะกินอะไรใครจะมาหาเราใครเราจะได้เงินเท่าไหร่เนี่ยสามารถรู้หมดได้โอ้ยอาตมาไปเรียนมาอาตมามือกายนะว่าโอ้ไม่เอาละอนาคตอาตมาไม่อยากไปรู้มันเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอละ โอเคเลข7ไม่ต้องไหว้พระเลยว่าค้นคว้าอยู่ในตัวเองเนี่ย นิพพาน